ความในใจที่ซ่อนอยู่วันที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายใน พระจันทร์เศร้าบ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจมีความรู้สึกที่อ่อนไหวเป็นพิเศษมีจินตนาการสูง หรืออาจมีความรู้สึกไม่แน่นอนบางอย่างซ่อนอยู่อาจเป็นความรู้สึกถึงความลึกลับความไม่ชัดเจน หรือความปรารถนาในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงความรู้สึกนี้ อาจทำให้เกิดความลังเลหรือความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงง่าย สิ่งที่เก็บซ่อนไว้ อัศวินถือถ้วยเศร้าไพ่ใบนี้ ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกที่อ่อนไหว อาจมีความปรารถนาในเรื่องของความรักความโรแมนติก หรือความสัมพันธ์ที่ดีซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกถึงความกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆ ที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยออกมา แนวโน้มของความรู้สึกสิบเหรียญเศร้าแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะนำไปสู่ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และความพึงพอใจในระยะยาว อาจมีความปรารถนาลึกๆในเรื่องขององค์ความสุขในครอบครัวความมั่นคงทางการเงิน หรือความสำเร็จในชีวิตโดยรวมความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ในเรื่องของความรัก และความสัมพันธ์ที่ดีมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความรู้สึกที่มั่นคงและยั่งยืน สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีความอ่อนไหว และเต็มไปด้วยจินตนาการภายใต้ความรู้สึกนั้น อาจมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งอาจจะยังไม่ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามแนวโน้มของความรู้สึกเหล่านี้ จะนำไปสู่ความรู้สึกมั่นคงและความพึงพอใจในชีวิตโดยรวมในที่สุด คำแนะนำเพิ่มเติม ยอมรับและเข้าใจความรู้สึกให้ความสำคัญกับความรู้สึกที่อ่อนไหวและจินตนาการของคุณลองทำความเข้าใจว่าความรู้สึกเหล่านั้นมาจากไหนและต้องการอะไร กล้าที่จะแสดงความรู้สึก หากมีความรู้สึกดีๆ หรือความปรารถนาในเรื่องความรักและความสัมพันธ์อย่าลังเลที่จะแสดงออกอย่างเหมาะสม มองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เชื่อมั่นว่าความปรารถนาและความพยายามของคุณจะนำไปสู่ความมั่นคงและความสุขในระยะยาว สิ่งสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายในหอคอยเศร้าบ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจมีความรู้สึกถึงความไม่มั่นคงการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังสั่นคลอน อาจมีความรู้สึกถึงความขัดแย้งภายในหรือการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายความรู้สึกนี้อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือความรู้สึกไม่สบายใจ สิ่งที่เก็บซ่อนไว้ 5 ดาบเศร้าไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกไม่มั่นคง อาจมีความรู้สึกถึงความขัดแย้งการแข่งขัน หรือความรู้สึกพ่ายแพ้ซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกถึงความต้องการที่จะเอาชนะ หรือความรู้สึกเสียใจกับผลลัพธ์บางอย่างที่เกิดขึ้นความรู้สึกนี้อาจถูกเก็บซ่อนไว้เนื่องจากความภาคภูมิใจ หรือความกลัวที่จะถูกตัดสิน แนวโน้มของความรู้สึก เด็กถือเหรียญเศร้าแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่การเรียนรู้หรือการมองหาโอกาสใหม่ๆ อาจมีความปรารถนาที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาว หรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆที่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมความรู้สึกไม่สบายใจ และความขัดแย้งที่เคยมีจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นการมองหาโอกาสและการเติบโต สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจเต็มไปด้วยความรู้สึกถึงความไม่มั่นคง และการเปลี่ยนแปลงกระทันหันภายใต้ความรู้สึกนั้น อาจมีความรู้สึกถึงความขัดแย้ง หรือความพ่ายแพ้ที่ยังคงเก็บซ่อนไว้อย่างไรก็ตามแนวโน้มของความรู้สึกเหล่านี้ จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นการมองหาโอกาสใหม่ๆ และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงในอนาคต คำแนะนำเพิ่มเติม ยอมรับการเปลี่ยนแปลงพยายามยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและมองหาบทเรียนหรือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย จัดการกับความขัดแย้ง หากมีความรู้สึกขัดแย้งหรือพ่ายแพ้ลองหาวิธีจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างสร้างสรรค์อาจเป็นการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือการหาทางแก้ไขปัญหา เปิดรับโอกาสใหม่ๆ มองหาโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะช่วยสร้างความมั่นคงและความก้าวหน้าในชีวิตสิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายในนักบวชเศร้าบ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจให้ความสำคัญกับเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมหรือความเชื่ออาจมีความรู้สึกถึงความต้องการที่จะทำตามกฎเกณฑ์หรือแสวงหาคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้มีรู้มากกว่าความรู้สึกนี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกถึงความรับผิดชอบหรือความต้องการที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เก็บซ่อนไว้สี่ดาบเศร้าไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกที่ให้ความสำคัญกับหลักการอาจมีความรู้สึกถึงความต้องการพักผ่อนการถอยออกมาจากความวุ่นวายหรือการเยียวยาจิตใจซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกเหนื่อยล้าจากภาระหน้าที่หรือความต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อฟื้นฟูพลังความรู้สึกนี้อาจถูกเก็บซ่อนไว้เนื่องจากความรู้สึกว่าต้องเข้มแข็งและพร้อมเสมอ แนวโน้มของความรู้สึกหกถ้วยเศร้าแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะนำไปสู่ความรู้สึกถึงความสุขความทรงจำที่ดีหรือความปรารถนาที่จะกลับไปสู่สิ่งที่คุ้นเคยและสบายใจอาจมีความรู้สึกถึงความเมตตาการแบ่งปันหรือการหวนรำลึกถึงอดีตความรู้สึกที่ต้องการพักผ่อนและเยียวยาจะค่อยๆนำไปสู่ความรู้สึกอบอุ่นใจและความสุขจากความทรงจำที่ดี สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกที่ต้องการทำตามหลักการและความรับผิดชอบกับความรู้สึกที่ต้องการพักผ่อนและเยียวยาจิตใจภายใต้ความรู้สึกที่ดูเหมือนจะเข้มแข็งอาจมีความต้องการที่จะถอยออกมาเพื่อพักผ่อนซ่อนอยู่อย่างไรก็ตามแนวโน้มของความรู้สึกเหล่านี้จะนำไปสู่ความรู้สึกอบอุ่นใจและความสุขจากความทรงจำที่ดีในที่สุดคำแนะนำเพิ่มเติม ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน อย่าละเลยความต้องการของร่างกายและจิตใจหากรู้สึกเหนื่อยล้าควรหาเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูพลัง ทบทวนและเรียนรู้ใช้เวลาทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อเรียนรู้และนำมาปรับใช้ในปัจจุบัน แบ่งปันความรู้สึกหากรู้สึกว่ามีภาระหนักอึ้งลองแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนและกำลังใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายในจักรพรรดิเศร้าบ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจมีความรู้สึกถึงความมั่นคงความเป็นผู้นำหรือความต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆอาจมีความรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักแน่นหรือความต้องการที่จะสร้างระเบียบแบบแผนความรู้สึกนี้อาจทำให้เกิดความมุ่งมั่นและความเด็ดเดี่ยว สิ่งที่เก็บซ่อนไว้สามถ้วยเศร้าไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกที่เข้มแข็งอาจมีความปรารถนาในเรื่องของมิตรภาพการเฉลิมฉลองหรือความสุขร่วมกับผู้อื่นซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกถึงความต้องการที่จะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนฝูงหรือความรู้สึกถึงความสุขที่ได้จากการอยู่ร่วมกันความรู้สึกนี้อาจถูกเก็บซ่อนไว้เนื่องจากต้องการที่จะแสดงความเข้มแข็งและไม่ต้องการให้ผู้อื่นเห็นด้านที่อ่อนโยน แนวโน้มของความรู้สึกเก้าดาบเศร้าแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกกังวลความเครียดหรือความวิตกกังวลในบางเรื่องอาจมีความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวหรือความรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตความปรารถนาในเรื่องของความสุขและการเฉลิมฉลองอาจถูกบดบังด้วยความกังวลใจบางประการ สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกที่ต้องการความมั่นคงและการควบคุมกับความปรารถนาในเรื่องของความสุขและการเฉลิมฉลองกับผู้อื่นภายใต้ความเข้มแข็งและความเป็นผู้นำอาจมีความรู้สึกกังวลหรือความไม่สบายใจบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งอาจส่งผลต่อความสุขและความรู้สึกรวมกับผู้อื่น คำแนะนำเพิ่มเติม ผ่อนคลายและปล่อยวาง พยายามลดความตึงเครียดและความกังวลใจอาจลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายเช่นการทำสมาธิหรือการออกกำลังกาย เปิดใจรับความสุขอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขและสนุกสนานกับเพื่อนฝูงอย่าเก็บความรู้สึกดีๆไว้เพียงคนเดียว จัดการกับความกังวล หากมีความกังวลใจลองหาวิธีจัดการกับมันอย่างมีเหตุผลอาจเป็นการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่กังวล สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายใน คนรัก บ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจมีความรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์หรือการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์อาจมีความรู้สึกถึงความปรารถนาในความใกล้ชิดหรือความรู้สึกถึงความขัดแย้งในการเลือกบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก สิ่งที่เก็บซ่อนไว้เจ็ดดาบไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์อาจมีความรู้สึกถึงความไม่ซื่อตรงการหลีกเลี่ยงหรือการเก็บงำบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองหรือความรู้สึกผิดที่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาความรู้สึกนี้อาจถูกเก็บซ่อนไว้เนื่องจากความกลัวที่จะถูกเปิดเผยหรือถูกตัดสิน แนวโน้มของความรู้สึกสองเหรียญเศร้าแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะนำไปสู่ความพยายามในการปรับตัวการจัดการกับสถานการณ์ที่หลากหลายหรือการพยายามรักษาสมดุลระหว่างสิ่งที่ต้องการและความเป็นจริงอาจมีความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนทางการเงินหรือความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับทรัพยากรที่มีอยู่ความรู้สึกที่ซ่อนไว้ในเรื่องของการเก็บงำอาจจะถูกนำมาพิจารณาและปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิตสรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีความซับซ้อนโดยมีความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความรักและความสัมพันธ์เป็นหลักภายใต้ความรู้สึกนั้นอาจมีความรู้สึกถึงความไม่ซื่อตรงหรือการเก็บงำบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่อย่างไรก็ตามแนวโน้มของความรู้สึกเหล่านี้จะนำไปสู่ความพยายามในการปรับตัวและรักษาสมดุลในชีวิตคำแนะนำเพิ่มเติม พิจารณาความรู้สึกอย่างรอบคอบใช้เวลาพิจารณาความรู้สึกที่แท้จริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการตัดสินใจต่างๆ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น หากมีความรู้สึกถึงความไม่ซื่อตรงลองหาทางแก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจและเปิดเผย จัดการกับความไม่แน่นอน พยายามวางแผนและจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างมีสติเพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายใน โลก บ่งบอกว่าในวันนี้ผู้ที่เกิดวันนี้อาจมีความรู้สึกถึงความสมบูรณ์ความสำเร็จ หรือความรู้สึกถึงการบรรลุเป้าหมายบางอย่าง อาจมีความรู้สึกถึงความพึงพอใจในชีวิต หรือความรู้สึกถึงการสิ้นสุดของวงจรหนึ่ง และการเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่เติมเต็มและมีความสุข สิ่งที่เก็บซ่อนไว้แปดเหรียญเศร้าไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความรู้สึกถึงความสำเร็จ อาจมีความรู้สึกถึงความมุ่งมั่นในการทำงานความใส่ใจในรายละเอียด หรือความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องซ่อนอยู่อาจมีความรู้สึกถึงความภูมิใจในความสามารถของตนเอง หรือความรู้สึกถึงความเพียรพยายามที่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นมากนัก แนวโน้มของความรู้สึก อัศวินถือไม้เท้า แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะนำไปสู่ความรู้สึกถึงความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นที่จะเดินทาง หรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น อาจมีความรู้สึกถึงความต้องการที่จะผจญภัย หรือการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตความรู้สึกที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองจะนำไปสู่ความกระตือรือร้น และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจเต็มไปด้วยความรู้สึกถึงความสมบูรณ์ และความสำเร็จภายใต้ความรู้สึกนั้น อาจมีความมุ่งมั่น และความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องซ่อนอยู่ ซึ่งอาจเป็นแรงผลักดันให้เกิดความกระตือรือร้น และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นในอนาคตอันใกล้ คำแนะนำเพิ่มเติม ชื่นชมความสำเร็จ ให้รางวัลตัวเอง และชื่นชมกับสิ่งที่ได้บรรลุมา สานต่อความมุ่งมั่น ใช้ความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองต่อไป เปิดรับสิ่งใหม่ๆ อย่าลังเลที่จะก้าวออกจาก comfort zone และลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ท้าทายและน่าสนใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงวันที่ 13 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีลักษณะดังนี้ การตีความไพ่ สภาวะจิตใจภายใน พระอาทิตย์เศร้าบ่งบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วผู้ที่เกิดในวันนี้มีความสดใสมองโลกในแง่ดีมีพลังงาน และความกระตือรือร้นภายในสูง อาจจะรู้สึกถึงความสุขความสำเร็จ หรือความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกนี้เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในวันนี้ สิ่งที่เก็บซ่อนไว้ ราชินีถือดาบเศร้าไพ่ใบนี้ ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ความสดใสอาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนซ่อนอยู่อาจเป็นความรู้สึกถึงความเฉลียวฉลาดการวิเคราะห์หรือความมุ่งมั่นที่แน่วแน่บางที อาจมีความรู้สึกถึงความต้องการความชัดเจนความตรงไปตรงมา หรือแม้แต่ความรู้สึกถึงความเหงา หรือความโดดเดี่ยวเล็กน้อยที่ไม่ได้แสดงออกมาให้เห็น แนวโน้มของความรู้สึก คนโทน้ำหกเศร้า แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่นี้จะค่อยๆ ปรับสมดุลและกลมกลืนมากขึ้น อาจจะมีการประนีประนอมการปรับตัวหรือการพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างความรู้สึกที่สดใส และความรู้สึกที่เฉียบคมภายในความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ อาจจะค่อยๆ ถูกนำมาปรับให้เข้ากับสภาวะจิตใจที่สดใสมากขึ้น สรุปความในใจที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่อาจมีความซับซ้อนกว่าที่เห็นภายนอกแม้ว่า โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่มีความสุขและมองโลกในแง่ดี แต่ภายในอาจมีความรู้สึกถึงความเฉลียวฉลาดความมุ่งมั่น หรือความต้องการความชัดเจนบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งอาจไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นชัดเจนในทันทีอย่างไรก็ตาม แนวโน้มของความรู้สึกเหล่านี้จะค่อยๆ ปรับสมดุลและกลมกลืนกันไปในที่สุด คำแนะนำเพิ่มเติม เปิดใจและสำรวจความรู้สึก ลองใช้เวลาทบทวนความรู้สึกภายในอย่างลึกซึ้งแม้แต่ความรู้สึกที่ดูเหมือนขัดแย้งกัน เพื่อทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา หากมีความรู้สึกที่ต้องการความชัดเจน หรือความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ลองหาโอกาสสื่อสารกับคนที่ไว้ใจอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้น รักษาสมดุล พยายามรักษาสมดุลระหว่างความรู้สึกที่สดใส และความรู้สึกที่เฉียบคมภายในเพื่อให้เกิดความสุขและความสงบในจิตใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร